วันนี้ก็มาล่าสมบัติครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าหาดป่าตองครับ จะเจอของดีมีค่าบ้างหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจยังไงก็ติดตามรับชมในคลิปนะครับ มาแล้วท่านผู้ชม เป็นของมีค่าชิ้นแรกนะครับท่านผู้ชม เป็นกำไลข้อมือแม่ ไม่เป็นทองครับ หรือว่าจะเป็นทองก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมอันนี้เดี๋ยวตาหนึ่งจะต้องกลับไปเช็คน้ำยานะครับ โอเคถือว่าเป็นการเปิดประเดิมนี่หลุมแรกเลยนะครับท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้ขุดฝาเบียร์มา 2-3 หลุม ในทะเลครับท่านผู้ชมมีไส้เดือนด้วย นี่นะฮะกระดึกกระดือย เจอเป้าหมายนะครับท่านผู้ชม เป็นขยะหรือว่าเป็น แว่นหรือเป็นอะไร น่าจะขึ้นมาแล้วครับ เป็นฟอยล์ครับเป็น แผงยา เจอแว่นครับท่านผู้ชม ค่อนข้างสวยนะครับแต่ว่าน่าจะตกนานแล้วครับท่านผู้ชม มีตอก ที่ขาด้วยนะฮะ ดูนะฮะ เป็นฝากระป๋องอลูมิเนียมครับท่านผู้ชม เสียงเครื่องดังครับ ค่า60หน่อยๆลุ้นครับ น่าจะขึ้นมาแล้วนะครับข้างล่างเงียบแล้วครับ ยังเป็นอลูมิเนียมครับท่านผู้ชม เจอเป้าหมายครับ ขึ้นมาแล้วครับ เป็นเหรียญ2 บาทครับท่านผู้ชม เสียงเครื่องดังดีครับ เป็นเหรียญ5 บาท สะสมไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม เจอรถอีกหนึ่งคันครับท่านผู้ชม ค่าดังแปลกๆท่านผู้ชม ครับดูลึกด้วยมองดูฮะ ผมจะพยายามขุดลึกๆนะฮะจะได้ขุดน้อยๆที ดังแปลกๆดังเหมือนเหล็กผสม โอ้ดูลึกครับ นกขึ้นมาหรือยังลองเขย่าดูนั่นไงท่านผู้ชม อันเบอเริ่มเลย เป็นอลูมิเนียมครับ ค่ายดี17ครับท่านผู้ชม ดูผิวๆขุดทีเดียวขึ้น เป็นฟอยล์ครับท่านผู้ชม เป็นเหรียญบาทครับท่านผู้ชม ทะเลภูเก็ตท่านผู้ชมทะเลภูเก็ต มีหอยแครงด้วยนะฮะท่านผู้ชม <laughs> แสดงว่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ โอเคเราก็ปล่อยฮะ เหรียญ10ครับหลุมนี้ เป็นเหรียญ5ครับ เจอแว่นอีกแล้วท่านผู้ชม แว่นดีด้วยนะครับ ค่ายดี16ครับ ท่านผู้ชม เป็นนาฬิกาครับโอ้ติดด้วยคาติโอครับท่านผู้ชม เป็นนาฬิกา ค่าดังประมาณ50กว่าๆครับท่านผู้ชม ดังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ น่าจะขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นขยะครับ เจอข้อมือครับท่านผู้ชม ไม่รู้เป็นทองไหมเส้นเบิ่มเลย59ครับท่านผู้ชม ขยะครับ19 20 21ครับ ยกขึ้นมาหรือยัง เป็นฝาครับท่านผู้ชม เป็นเหรียญ1 บาทครับ เป็นเหรียญ5ครับ เป็นเหรียญ10 บาทครับ มีปู1ตัวครับท่านผู้ชม เป็นเหรียญ5ครับ สับเข้ากลางเหรียญเลยครับท่านผู้ชม เหรียญ5นะครับ ดำแล้ว ร่วงครับ ปูเสฉวนครับท่านผู้ชม <laughs> ปล่อยนะครับ นี่ท่านผู้ชมแล้วก็ตาหนึ่งเจอนี่ฮะ เป็นแหวนนะครับ แหวนเงิน รูปช้างครับผม โอเคครับก็เป็นแหวนวงแรกสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้ยร่วงนั่นเห็นไหม ขนาดถืออยู่ในมือแท้ๆร่วงครับ โอ้ยร่วงนั่นเห็นไหม ขนาดถืออยู่ในมือแท้ๆร่วงครับ นี่ถ้าไม่มีเครื่องนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีเครื่องก็เรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่ฮะมีเครื่องครับผม มีเครื่องอยู่ในมือมันดีแบบนี้นะฮะ <laughs> ฝรั่งยกนิ้วให้ โอเคเดี๋ยวขุดหลุมต่อไปกันครับ แต่หนึ่งเจอแว่นอีกแล้วท่านผู้ชม นี่เป็นแว่นอะไรสับโดนด้วยนะฮะ เป็นแว่นสายตาครับท่านผู้ชม กรอบน่าจะดีอยู่นะฮะเดี๋ยวเก็บไปก่อนนะครับ สับเข้าโดนตรงนี้เล่นเสีย มีเป็นของยี่ห้อด้วยนะฮะ ค่าดี16ครับ ดังชัดมากเลยไม่รู้เป็นอะไร เป็นเศษอลูมิเนียมครับท่านผู้ชม ดังชัดจริงๆ แล้วก็แหลมด้วยนะฮะเก็บไปทิ้งนะฮะ เป็นเหรียญ10ครับท่านผู้ชม ฝาเบียร์ครับ ดังชัดอยู่ครับท่านผู้ชมหลุมนี้ หวังว่าคงไม่ใช่ฝาเบียร์นะครับ เจอฝาเบียร์เยอะมากวันนี้ น่าจะยังไม่ขึ้นนะยังดังอยู่ข้างล่าง นี่ครับท่านผู้ชม เป็นเหรียญ2 บาทครับ ค่ามันเป็นเหรียญ5ครับท่านผู้ชม
This is gold, come on. Come on.
มันนี่ 5 บาท 5 บาท
5 baht, 5 baht, okay.
หลุมนี้ค่าต่ำมากครับค่า3 4 5นี่เป็นอะไรครับท่านผู้ชม ฟอยล์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เป็นแนวขยะครับแนวนี้ ใส่ขยะแล้วมั้ง ไม่มีอะไรที่ดังนะ แต่ว่ามีหอยครับท่านผู้ชม เผื่อไปผัดกินได้หลายตัวแล้ววันนี้ มีเสียงครับท่านผู้ชมมีเสียง อยู่ไม่ลึกครับ เป็นกระตัง5 บาท <laughs> เป็ดหนีครับท่านผู้ชม <laughs> ได้เป็ดแล้วเป็ดว่ายน้ำหนี ฝาเบียร์ครับ เหรียญ5 นี่เป็นเหรียญ10 บาทครับ เป็นเหรียญครับท่านผู้ชม เหรียญ1 บาท เสียงดังชัดอยู่ครับท่านผู้ชม เป็นเหรียญครับ เหรียญ5 บาท
А? Иду. Я смотрю, как он... А, да, я смотрю, как он копает. Он монетку вытаскивает. Ага. Смотри, хоп, опять монетку взяла. Ну, это специальный штука такой.
เหรียญ10ครับท่านผู้
Да.
ชม
У меня фигня по сравнению с ним.
20 20 30ครับท่านผู้ชมทำไมมันกระโดดไปกระโดดมาไม่รู้ เอ๊ะมันเป็นทองหรือเปล่า อุ้ย มันเป็นเศษแหวนครับท่านผู้ชมจริงด้วยฮะ แต่เป็นของปลอมครับท่านผู้ชมแหม ผุไปแล้วครับครึ่งวงน่าจะเป็นทองแดงครับ ค่า50 ฝาท่านผู้ชม นานๆจะเจอสักทีนะฮะ ไม่เป็นทองครับท่านผู้ชม เป็นซิป ภาพสวยๆครับท่านผู้ชมภาพสวยๆจากชายหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับ หมดไปอีกหนึ่งวันกับการล่าสมบัติของตาหนึ่งครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ ไม่เจอทองครับท่านผู้ชมแต่ก็เจอนาฬิกาเจอสร้อยข้อมืออยู่นะฮะ เงินน่าจะอีกหลายบาทอยู่ครับเดี๋ยว ไปรับชมต่อกันที่บ้านนะครับว่าได้อะไรบ้าง ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนี่ขยะ ที่ผมเก็บมาวันนี้ครับท่านผู้ชม ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมนี่ ดูฮะ นี่ท่านผู้ชมอยู่ในทะเลครับผม นี่ได้แว่นตามาด้วยแว่นตานี่เดี๋ยวตาหนึ่งเก็บไว้นะฮะ มีอะไรเด็กๆไหมนี่เจอแม้กระทั่งไฟแวบๆนี่น่าจะเป็นไฟที่ติด เรือสปีดโบ๊ทที่ลากล่มแน่เลย ก็ นี่นะครับแล้วก็เจอรถนี่รถแข่งหนึ่งคันเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน โอเคครับอันนี้เป็นขยะนะครับเดี๋ยวมาดูของกันครับท่านผู้ชม นี่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของนะครับที่ไม่ใช่ขยะครับท่านผู้ชมนี่ เดี๋ยวมาดูกันว่า โอ้สตังค์ได้มาหลายบาทอยู่นะครับท่านผู้ชม เอาโชว์ดูเด็ดๆไปเลยครับท่านผู้ชมนี่ฮะนาฬิกา นะครับท่านผู้ชมก็ ตกอยู่ในทะเลครับ ก็ยังเดินอยู่เป็นดิจิตอลด้วยนะครับแต่ว่าแบบนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็มีนี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม หนักมากเลยครับท่านผู้ชมไม่รู้สแตนเลสหรือว่าทอง จระเข้นะครับท่านผู้ชม แต่มองดูน่าจะเป็นสแตนเลสถ้าเป็นทองคำขาวนะครับวันนี้ สบายเลยครับไม่ต้องซื้อหวย ก็อันนี้ชำรุดนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมไปให้ช่างนะฮะซ่อมแซมนะฮะ ก็น่าจะ สวยอยู่นะฮะ แล้วก็มีนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้น่าลุ้นครับท่านผู้ชม ก็มีน้ำหนักอยู่นะครับเดี๋ยว น่าจะเป็นกำไลข้อมือนะอันนี้ นี่ครับท่านผู้ชมเราก็ฝนนะฮะฝนกับหิน แดงๆแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะฮะมาหยดใส่ ท่านผู้ชมแค่นี้ก็รู้แล้วฮะ ว่ามันไม่ใช่ทอง ดูก่อนว่าเป็นเงินไหมโดนกด เช็คเงิน ก็ไม่ขึ้นไฟขาวๆก็แสดงว่าไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง หมดกัน <laughs> ชิ้นแรกเลยครับท่านผู้ชมที่ได้นะฮะ ส่วน อันนี้ก็เป็นซิปครับท่านผู้ชมมีแหวนเงินน่าจะเป็นแหวนเงินอยู่แล้วท่านผู้ชมคิดว่านะฮะเป็นรูปช้าง เล็กๆนะฮะสวยนะฮะ เหรียญนี้ได้ น่าจะ100 กว่าบาทครับท่านผู้ชม โอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปของตาหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ตาหนึ่งจาก ช่องตาหนึ่งล่าสมบัตินะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ